เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS
คุณผู้ชมมาฝั่งของทางช่อง 3 กันบ้างนะคะคู่นี้ก็ยังฮอตตลอดเลยฮอตตลอดจนละครเนี่ยลาจอไปแล้วคนก็ยังพูดถึงและจะบอกว่าสร้างเรตติ้งทำเรตติ้งให้กับทางช่อง 3 ได้ดีมากกับละครเรื่องพราวมุกนั่นเองค่ะปลื้มปริ่มจริงๆสำหรับนักแสดงในเรื่องไม่ว่าจะเป็นหนุ่มพลนวัฒน์เอ่ยนะคะสาวบัวนลินทิพย์หนุ่มกระทิงนะคะในเรื่องแล้วก็ยังมีนักแสดงอีกมากมายเลยคุณผู้ชมต้องบอกว่าลาจอไปพร้อมกับเรตติ้ง 3.7 นะคะ
โอ้โห
ด้านพระนางอย่างพลและก็บัวเนี่ยขอบคุณจากใจคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมมาตลอด 15 ตอนค่ะโดยทางด้านหนุ่มพลนะคะมีการโพสต์ข้อความถึงแฟนๆนะคะบอกว่าขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่อง 3 ขอบคุณทุกคนที่คอยให้โอกาสพลได้แสดงความสามารถและได้พัฒนาตัวเองในอีกขั้นขอบคุณทีมงานทุกคนที่ทุ่มเทอดทนเหนื่อยเพื่อผลงานที่ดีออกมาที่สุดขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนักแสดงทุกคนที่ตั้งใจและก็เต็มที่ทำให้สนุกทุกๆ ครั้งที่ไปกองถ่ายสุดท้ายอยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอยเฝ้ารอคอยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามาโดยตลอดพวกเรารับรู้ถึงความตั้งใจนั้นทำให้เราก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปกับสิ่งที่เราตั้งใจทำออกมาเหมือนกันแล้วก็บอกว่าความทรงจำดีๆรักนะนะคะทิ้งท้ายด้วย
อืม อืม เออ
น่ารักนะคะหนุ่มคนนี้นะจ๊ะและก็มาที่ฝั่งนางเอกของเรากันบ้างนะคะสำหรับบัวนลินทิพย์นะคะโดยเธอก็บอกว่าขอบคุณพราวมุกมากที่ต้องบอกว่าเราเนี่ยรักตัวละครนี้เรารู้สึก
อืม
เศร้าเสียใจร้องไห้อดทนอยากเอาชนะสูญเสียมีความสุขมีความรักไปด้วยกันเธอสู้กับเรื่องราวต่างๆมาเยอะมากนะคะนี่เธออธิบายไว้ว่าเก่งมากๆเลยนะ
อืม
สำหรับพราวมุกเป็นตัวละครที่ท้าทายมากๆบัวกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ทั้งช่อง 3 นะคะที่ให้โอกาสบัวและขอบคุณผู้มีพระคุณมากๆพี่ไก่ป้าอีทและค่ายเลิฟดราม่าที่ไว้ใจให้บัวได้เป็นพราวมุกนะคะเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่บัวภูมิใจมากๆเลยขอบคุณบทประพันธ์ผักบุ้งและพี่การคนเขียนบทนะคะบทเรื่องนี้ up skill การแสดงและการท่องบทเที่ยวที่แบบที่ยาวมากๆเนี่ยเธอบอกไว้แบบนี้อันนี้เป็นเรื่องนี้ที่ทำให้เธอเนี่ย up skill การเป็นนักแสดงมากยิ่งขึ้นเพราะว่าแต่ละฉากที่มันยากเธอก็โอเคเธอก็รู้สึกว่าพิสูจน์ตัวเองว่าทำได้นะอะไรแบบนี้นะคะสุดท้ายบัวบอกว่าบัวขอบคุณคุณผู้ชมและแฟนคลับที่น่ารักทุกคนที่ติดตามละครของพวกเรานะคะขอบคุณทุกคนที่เปิดใจขอบคุณสำหรับคำติชม
อืม
ได้อ่านคอมเมนต์ อ่านทวิตตลอด สนุกมากๆเลยค่ะ เป็นการดูละครที่ไม่เหงาเลย เพราะมีเพื่อนๆเยอะมาก ทุกคำติชมบัวจะนำเก็บไปพัฒนาตัวเองอีกต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ และขอขอบคุณทุกคนมากๆที่คอย support และจับมือกันมา จนถึงวันนี้ละครจบแล้วทุกคนก็เก่งมากเลยนะคะ ชื่นชมและขอบคุณมากๆจากหัวใจรักพราวมุกนั่นเองค่ะ
อ่านี่
อันนี้เป็นฝั่งของ คู่พระคู่นางที่เขาเนี่ยมีการออกมาโพสต์ขอบคุณแต่ต้องบอกว่าคือคู่นี้เนี่ยคือพราวมุกเนี่ยเป็นละครที่ก็มีฉากพีคเยอะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นละครที่แบบว่าสร้างรอยยิ้มนะคะแล้วก็แบบแอบหมั่นไส้พระเอกนิดๆอะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ทำไมไปหมั่นไส้พระเอกล่ะ
ก็แบบว่าทำแบบเย่อหยิ่งในเรื่องแบบว่าทำแบบเหมือนจะไม่มีใจไม่รักทำปากแข็งไง
นี่แหละนี่แหละมันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นกิมมิคของละครไทยเอ่อ
นะคะ ใช สุดท้ายแล้วก็ happy ending นะ เราชอบฉากจบ เราชอบฉากอยู่บนบอลลูน
หรอ
น่ารักทีเดียวนะคะ
อ่ะมีความเป็นพ่อแง่แม่งอนกันอย่างนี้แหละนะคะก็เลยกวาดแล้วก็โกยเรตติ้งกันไปเต็มๆเลย
เรตติ้งดีมากนะคะ แสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ
ในส่วนของละครเนี่ยพราวมุกรู้สึกว่าจะเรียกกระแสเรตติ้งได้เยอะ
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS